สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวชุดคลินิกรุ่นนี้นะคะ ที่ที่แม่ค้าใส่ อันนี้เป็นคอลเลกชันมาใหม่อะค่ะ คือรุ่นนี้จะมีด้วยกันอยู่สามสีนะคะ เป็นสีชมพู แล้วก็สีฟ้า สีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นสีดำอะค่ะ เอ่อ รุ่นนี้จะถามถึงกันมากนะคะ แม่ค้าก็เลยหยิบมารีวิวให้ดูค่ะ อันนี้เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลยค่ะ ฟ้าจะออกเป็นฟ้าพาสเทลค่ะ แล้วก็ตรงขลิบกระเป๋าก็จะออกสีกรมท่านะคะ เป็นกระเป๋าแล้วก็เป็นเล่นตรงขอบแขนนะคะ เนื้อผ้าจะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ เนื้อผ้าจะใส่สบายลื่น นุ่มค่ะ ไม่ร้อนนะคะใส่ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็น เอ่อ ซิปหลังอะค่ะ ทรงสวยใส่แล้วหุ่นดีค่ะ รุ่นนี้สวยมากเลย สีสวย สีนี้หายากนะคะ ฟ้าออก ฟ้าออก เป็นคล้ายๆฟ้าครามอะค่ะ อันนี้ไม่ค่อยมี สวยค่ะรุ่นนี้ แต่อันนี้แม่ค้าแบบ ใส่หลวมไปหน่อยนะคะ ราคาลูกค้าสามารถดูได้ที่หน้าเว็บได้เลยนะคะ อ๋อ แล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะคะ มีกระเป๋าสองข้างค่ะ อันนี้กระเป๋าสามารถใช้งานได้จริงเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูรายละเอียดหน้าเว็บไซต์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ